อ้าว บอกเอฟซีมากิ๋นตวยกั๋น มากิ๋นตวยลุงชัยก็ได้ บอกเปิ้น โอ้ สีท่าจะลำเน่อ ลุงชัยหมักคนเดียวกา หมักคนเดียวกาครับ กาว่าใหญ่
อ๋อ อ้ายเสมหมักแล้วกะ
อ๋อ ครับผม แล้วลองจิมผ่อหรือยัง
โอ้ ผมกิ๋นลิ้นครับ
อะหยังก่อ
กิ๋นลิ้นย่าง
อ๋อ กิ๋นดิบเลยกา
บ่ดิบ อ๋อ สุกแล้ว
อ๋อ สุกแล้วกา เป๋นใยรสชาติ เป๋นใยพ่อง
ยังบ่ได้กิ๋นเตื้อครับ
อ๋อ ยังบ่ได้กิ๋นเตื้อเนาะ ย่างก่อนเนาะ อ๋อ บอกเอฟซีแหละ จวนเปิ้นมากิ๋นตวยกา
เจิญเอฟซีทุกท่านครับ
ถ้าใผได้ผ่านไปผ่านมา
ก็เจิญมาแวะกิ๋น
ครับ
กางหมูย่างครับ
นี่ครับ ชัยลาวาครับ ตั๋วดังของอำเภอสารภีครับ วันนี้มาย่างกิ๋นหมูเน่อ หัวหมูเลี้ยงเจ้าตี้แต่เจ๊าเนาะ
ครับ
ครับ ได้นำมาหมักมาย่างกิ๋นด้วยกั๋น
ถ้าใครได้ผ่านมาก็มากิ๋นด้วยกั๋นนะครับ
ครับ
นี่ครับ